ค่ะก็วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัว การเพิ่มแบรนด์ของทางผาสุก Dental Clinic นะคะก็คือแบรนด์ของ PSDC นะคะซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่เลยนะคะที่อยากจะฝากไว้กับพี่ๆทุกท่านนะคะฝากช่วย สื่อประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะว่าเรามีคลินิกทันตกรรมดีๆที่สำหรับคนที่กลัวการทำฟันนะคะยังให้บริการภายใต้มาตรฐานวิชาชีพทุกอย่างเลยด้วยความจริงใจในลักษณะของผาสุก Dental Clinic เหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มความผ่อนคลายในการทำฟันมากขึ้นแล้วก็สำหรับคนที่กลัวการทำฟันหรืออยากได้บรรยากาศใหม่ๆในการทำฟันนะคะมีความสุขกลับไปแล้วก็ส่งต่อรอยยิ้มให้กับทุกๆคนต่อไปก็คือฝาก PSDC ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะ อย่างภายในคลินิกมีการให้บริการอะไรบ้างครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของ เอ่อทันตแพทย์ผู้บริหารนะครับหรือว่าทันตแพทย์ประจำเลยนะครับเนาะเราก็ทางคลินิกของเราไม่ว่าจะเป็นพาสุขหรือว่า PSDC เนี่ยเราก็จะเน้นการให้บริการแบบเฉพาะทางนะครับเนาะเพราะว่าเราก็รู้ว่าปัญหาในช่องปากเนี่ยมันต้องแก้โดยโดยใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ที่ค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นคลินิกเราเนี่ยจะมีคุณหมอหลายๆท่านนะครับมีครบเลยนะครับทุกสาขาวิชาที่สามารถตอบโจทย์ปัญหาของทุกๆคนได้ในช่องปากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเจ็บปวดความ การบดเคี้ยวหรือว่าความสวยงามนะครับแต่นี้สิ่งที่เราเพิ่มเข้ามาใน PSDC หรือว่าพาสุขของเราเนี่ย <coughs> ก็คืออยากจะให้มองว่าการทำฟันเนี่ยเป็นเรื่อง ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผ่อนคลายสบายนะครับเหมือนเราอยู่บ้านเหมือนเราไปบรรยากาศไปสปาไปพักผ่อนนะครับเราไม่อยากให้การทำฟันตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยเราจะรู้อยู่ว่ามันน่ากลัวระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็ยิ่งมาแล้วเจอคุณหมออาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญหรือว่าไม่เฉพาะทางเนี่ยมันทำให้เรามีจินตนาการไปไกลนะอาจจะกลัวเจ็บซ้ำซ้อนอะไรเงี้ยแต่มาที่นี่เนี่ยนอกจากเฉพาะทางแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการรักษาที่ถูกต้องแม่นยำนะครับโดยคุณหมอเฉพาะทางแล้วยังได้บรรยากาศที่พักผ่อนสบายนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับประชาชนทุกคนนะครับหรือลูกค้าของเรานะครับก็ ก็ยินดีนะครับที่จะให้บริการแบบเฉพาะทางภายใต้บรรยากาศผ่อนคลายนะครับขอบคุณครับ
อ่ะอยากให้คุณมีนแชร์ประสบการณ์
ครับผม
ว่าหลายคนกลัวหมอฟันอย่างเรามีทริควิธียังไง
ครับก็จริงๆผมโดนปลูกฝังมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วครับเพราะว่าแม่ผมเนี่ยกลัวหมอฟันมากแล้วพอแม่ผมเริ่มอายุมากเนี่ยเขาก็มีปัญหาหลายอย่างเขาก็เลยเคี่ยวเข็นผมมากให้ผมแบบเข้าเจอหมอฟันเจอหมอฟันตลอดนะฮะก็แต่ผมว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับหมายถึงว่า คุณหมอก็มีความรู้ความสามารถ professional กันเยอะแยะแล้วแล้วฉะนั้น คิดเรา นอกจากการที่เราจะเลือกคลินิกที่คุณหมอดีแล้วอะก็ไม่แปลกที่เราจะเลือกคลินิกที่บรรยากาศดีเพราะว่านึกออกไหมทุกคนเราจะมาเข้ามาเพื่อแบบ อ้าปากต้องนอนต้องอยู่กับความเครียดเรื่องปัญหาสุขภาพปากเป็นแบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงตลอดเนี่ยเราก็อยากเลือกในที่ที่มันดีที่สุดอะฮะฉะนั้นผมคิดว่าที่นี่ดีเลยครับแล้วก็นอกจากจะบอกต่อคนอื่นแล้วผมว่าผมจะไปบอกต่อแม่ผมก่อนเป็นคนแรก
เชิญเลยค่ะเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญค่ะ
นะฮะคุณหมออาจจะต้องขอ คุณหมอรบกวนให้แบบช่วยเหลือคุณแม่ผมหน่อยเนื่องจากเขาแกขี้กลัวมากเลยฮะ
อ่าเรียนเชิญเลยค่ะยินดี
ได้ฮะ
ครับผม
ครับ
สุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านฝากคลินิกสุขภาพฟัน
ค่ะก็สำหรับ PSDC นะคะอาจจะมีทางเลือกตั้งแต่เด็กแรกเกิดนะคะจนถึงจนเราใช้ฟันไปจนฟันเราหมดเลยนะคะก็เป็นแห่งแรกที่เป็น wellness ของทางคลินิกทันตกรรมที่มี wellness ก็คือไม่ต้องรอให้ปวดไม่ต้องรอให้เจ็บนะคะแต่ว่าเมื่อฟันซี่แรกขึ้นหรือแม้กระทั่งเด็กตั้งแต่แรกเกิดที่ยังไม่มีฟันแล้วก็มีบริการนวดเหงือกกระตุ้นการขึ้นของฟันเรามีการดูแลที่ครบวงจรในเรื่องของการป้องกันส่งเสริมให้สุขภาพฟันของเราดีที่สุดนะคะเพื่อตอบโจทย์กับอ่าภาวะสุขภาพที่ยั่งยืนและยาวนานมากขึ้นในทุกอวัยวะของเราก็อยากจะฝากตัวนี้เป็นตัวเลือกนะคะให้กับประชาชนชาวไทยและก็ทุกๆท่านที่อยากมีรอยยิ้มที่สดใสนะคะให้มาใช้บริการที่นี่กันได้เลยนะคะ
อืม